วันนี้พามาดูที่ฮะ มาดูสระนะ น้ำก็ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเซนอยู่นะครับ ฝนไม่ค่อยมีครับปีนี้ ทำไงเอ่ย ที่สวยงามครับ ไผ่ก็สวยเขียวขจีฝนตกทุกวันครับวันละหน่อย แต่ปีนี้รู้สึกฝนมันน้อยไปนะฮะมีทางลงน้ำนะฮะ โอ้โห เมื่อไหร่จะเต็มครับเนี่ยฝนจะหมดอีกแล้ว นี่ครับพื้นที่สระฮะที่สวนนะฮะ ดูความคืบหน้านะฮะ อืม เมื่อไหร่จะเต็มเนาะ อือ นี่ครับ เหตุผลที่ว่าฝนขาดช่วงนะ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเท่าที่ควรครับในปีนี้ ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะปีนี้นะฮะ ตั้งแต่ปีก่อนๆมานะครับประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาจนรวมจนถึงปีนี้ฮะ ฝนไม่ค่อยดีฮะขาดช่วงทิ้งช่วง นี่ก็เพิ่งหยุดตกไปนะฮะ เมื่อวานก็ตกหน่อยๆไม่เยอะฮะ อืม คาดว่า น่าจะเต็มอยู่ฮะ แต่ไม่รู้ตอนไหนฮะ เดินสำรวจกันไปฮะ เดินทางมา ครับ ลัดเลาะไปเรื่อยฮะ โอ้แต่ที่สวยที่สุดอีกแล้วนี่ฮะ สะเดาทวายครับดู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  สวยสวย สวยสวยครับ อืม ต้องทำไงต่อครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อต่อไปครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะฮะ